รวยทางลัดในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีชายหนุ่มชื่อว่าเป้ง เขาเป็นคนธรรมดาที่มีชีวิตเรียบง่าย ทำไร่ทำนาเหมือนชาวบ้านทั่วไป แต่เป้งกลับเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานมากกว่าคนอื่น เขาไม่อยากเสียเวลาทำงานหนักไปวันๆ เป้งมักจะบ่นกับเพื่อนสนิทของเขาอยู่เสมอ ไอ้ขวัญเองดูสิ ข้าทำนามาตั้งหลายปี มีที่ดินแค่แปลงเดียว บ้านก็ยังมุงสังกะสี แต่ไอ้พวกที่ไปทำงานในเมืองบางคนกลับรวยเอาแค่ไม่กี่ปีก็มีรถมีบ้าน ข้าว่ามันต้องมีวิธีรวยเร็วที่ข้ายังไม่รู้แน่ๆ ขวัญได้ยินก็ส่ายหัว เป้งเองอย่าคิดมากเลยว่าข้าว่าทำมาหากินแบบสุจริตถึงจะช้าแต่ก็มั่นคงนะเว้ย เป้งไม่ค่อยพอใจที่เพื่อนพูดแบบนั้น ข้ารู้แต่ข้าไม่อยากรอว่าข้าจะหาทางรวยให้เร็วที่สุดแล้ว ข้าจะสุขสบายก่อนพวกเองให้ดู หลังจากวันนั้น เป้งก็เริ่มมองหาวิธีทำเงินที่เร็วที่สุด เขาเสาะหาคนที่เคยไปทำงานในเมือง บางคนก็ทำอาชีพค้าขาย บางคนก็เป็นลูกจ้างในโรงงาน แต่เป้งไม่สนใจงานแบบนั้น เพราะมันยังต้องใช้เวลา จนกระทั่งวันหนึ่ง เป้งได้พบกับชายคนหนึ่งที่เดินทางกลับจากเมืองใหญ่ ชื่อว่า โกดำ โกดำเป็นคนมีเงิน แต่งตัวดี มีสร้อยทองห้อยคอ เป้งเห็นก็รีบเข้าไปคุย พี่โกดำ พี่ไปทำอะไรมาถึงรวยเร็วขนาดนี้สอนผมหน่อยได้ไหม โกดำหัวเราะ ไอ้หนูอยากรวยเร็วเหรอถ้ากล้าพอข้าสอน ให้ได้แต่เองต้องมีใจถึงนะ เป้งไม่ลังเลเลยรีบพยักหน้า พี่บอกมาเถอะผมพร้อมทำทุกอย่างขอแค่ได้เงินเร็วๆ โกดำยิ้มเจ้าเล่ห์แล้วกระซิบว่า งานของข้าไม่ต้องใช้แรงมาก แค่ใช้หัวดีๆกับรู้จักช่องทางหน่อยแล้วเงินก็จะไหลมาเอง เป้งเริ่มตื่นเต้น งานอะไรพี่บอกผมเถอะ โกดำมองซ้ายมองขวาก่อนจะกระซิบเบาๆ ข้าค้าของเถื่อนเว้ย เป้งตาโตแต่แทนที่จะกลัวเขากลับรู้สึกสนใจ ของเถื่อน หมายถึงอะไรพี่ โกดำหัวเราะ ของหนีภาษีไงเว้ย ไม่ต้องลงทุนเยอะ แค่หาทางเอาของเข้ามาขายได้ก็กำไรแล้ว เองอยากลองไหม เป้งคิดอยู่ครู่หนึ่งแต่ด้วยความโลภเขาตัดสินใจทันที ลองพี่ ผมอยากรวย โกดำพอใจที่เป้งสนใจ เขาจึงเริ่มสอนเป้งเกี่ยวกับวิธีลักลอบขนของผิดกฎหมายจากของหนีภาษีเล็กๆน้อยๆอย่างบุหรี่สุราเป้งเริ่มไต่เต้าจนไปถึงของที่ผิดกฎหมายมากขึ้น ช่วงแรก เป้งมีเงินใช้ไม่ขาดมือ เขาเปลี่ยนจากชายชาวนาใส่เสื้อขาดๆมาเป็นคนแต่งตัวหรูมีทองใส่ มีเงินใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ชาวบ้านเริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลง ขวัญเองก็เป็นห่วง ไอ้เป้งเองไปทำอะไรมาทำไมอยู่ๆถึงรวยเร็วนัก เป้งหัวเราะ ข้าก็แค่ทำธุรกิจที่ได้กำไรดีน่าสิไม่ต้องลำบากทำไร่นาให้เหนื่อยเหมือนเองหรอก ขวัญรู้สึกไม่สบายใจ แต่ข้าได้ยินมาว่าเอ็งไปยุ่งกับของผิดกฎหมายจริงหรือเปล่า เป้งชักสีหน้า เฮ้ย เอ็งอย่ามายุ่งเรื่องของข้าเลยว่าข้ารู้ว่าข้าทำอะไรอยู่ ขวัญพยายามเตือน เอ็งคิดดีๆนะเป้งเงินที่ได้มาง่ายๆมันมักมีปัญหาตามมาทีหลัง เป้งไม่สนใจคำเตือนของเพื่อน เขายังคงดำเนินธุรกิจเถื่อนของเขาต่อไป และยิ่งนานวันเข้า เขาก็ยิ่งขยายกิจการมากขึ้น จนเริ่มเข้าไปพัวพันกับขบวนการค้ายาเสพติด เงินทองไหลมาเทมา เป้งใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย เขามีบ้านหลังใหญ่มีรถคันหรู ใช้เงินแบบไม่ต้องคิด แต่แล้ววันหนึ่ง ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป ตำรวจเริ่มจับตาดูเป้ง เพราะมีข้อมูลว่ามีขบวนการลักลอบค้ายาอยู่ในพื้นที่ คืนหนึ่ง ขณะที่เป้งกำลังนั่งดื่มเหล้าในบ้านสุดหรูของเขา เสียงไซเรนก็ดังขึ้น ตำรวจล้อมบ้านไว้หมดแล้ว เป้งหน้าถอดสี เขาพยายามหนีแต่ก็ไม่ทัน ตำรวจบุกเข้าจับกุมเป้ง พร้อมหลักฐานมัดตัวแน่นหนา เมื่อถึงชั้นศาล เป้งถูกตัดสินจำคุกเป็นเวลานาน โชคลาภที่เคยมีหายวับไปในพริบตา ขวัญมาเยี่ยมเป้งที่คุก ไอ้เป้งข้าเคยเตือนเอ็งแล้ว ใช่ไหมว่าเงินที่ได้มาง่ายๆมันอยู่ไม่นาน เป้งน้ำตาคลอ ข้าผิดเองข้าคิดผิดจริงๆขวัญข้าไม่น่าโลภเลย สุดท้าย เป้งต้องชดใช้กรรมที่ก่อไว้ เขาสูญเสียทุกอย่าง แม้แต่เสรีภาพ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ไม่มีทางลัดสู่ความร่ำรวยที่ยั่งยืน ทุกอย่างต้องแลกมาด้วยความพยายาม และความซื่อสัตย์ หากโลภมากจนลืมผิดชอบชั่วดี สุดท้ายก็ต้องรับผลกรรมของตนเอง